สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งอย่าจูงแขนกันไปเบิ่งเด้อ ประสาความแห้งแล้ง มันสิโก้บ่อนจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งเงินเบิ่งคำเบิ่งแนวมันเป็นตาอยู่ตากิน เบิ่งเห็ดปวกยังสิไคกว่าเบิ่งความแห้งแล้ง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาพ้อกับช่องใหม่ สิเฮ็ดช่องยูทูป หลังจากบ่ได้พ้อพี่น้องโดนแล้ว ห่างหายจากหน้าเว หลังเว หายจากแฟนคลับ มื้อนี้สิลองเฮ็ดเบิ่ง ก็มีหลายช่องแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยมีคนเบิ่ง เป็นหยังบุ มื้อนี้สิลองเฮ็ดช่องโลกของเผิ่ง Honey World จั่งสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งอยู่จั่งใดแหน่หลังจากโควิดมา หากินจั่งใดแหน่ หากินทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ หรือว่าหากินทางเรือ มื้อนี้สิพาออกกำลังกาย ฝนตกมาแล้ว ว่าสิไปแล่นเด้มื้อนี้ อายุตอนนี้ก็บ่หลายดอก 50 กว่า สิพาพี่น้องมาเบิ่งท่าวอร์ม วอร์มที่เฮ็ดให้ แต่ก่อนผมหัวไหล่ติดนะครับ ติดแบบว่าบ่แม่นติดนี่นะครับ หัวไหล่มันยกแขนสิบ่ค่อยขึ้น แล้วมันก็ปวด ปวดร้าวนะครับ ปวดร้าว ปวดยามนอนนี่ต้องได้ยกแบบนี้ แต่ว่ามาเฮ็ดท่านี่ เซาแหม เซานี่ จากเคยติด มันก็เซาติด หัวไหล่นี่เซาติด แต่ว่านี่ยังติดคือเก่า ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ท่าแรก เริ่มจากพื้นฐาน ท่าแรก บ่แม่นท่าติด ท่าแรก เอาท่านี้ก่อนพี่น้อง ตื่นขึ้นมา ฮึบ ฮึบ เขย่งครับ เขย่งแล้วก็ควักครับ ควัก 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 สำหรับผู้บ่เคยเฮ็ดก็ค่อยๆเฮ็ดก่อนเด้อครับ แต่ว่าสำหรับน้องเผิ่งนี่เฮ็ดประจำท่านี่ น้องสำหรับผู้เกิดก่อนเด้ ผู้เกิดรุ่นก็เป็นอ้ายเด้ ผู้อายุน้อยก็เป็นลูกเด้ เป็นพ่อเป็นแม่เด้ จั่งซั้นเด้ นี่เฮ็ดท่านี่ครับ ท่านี้ เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดลองเบิ่ง เฮ็ดลองเบิ่ง ยกมือขึ้นแล้ว ยกมือขึ้นส่ำประมาณนี้นะครับ ประมาณสูงกว่าหัวไหล่เฮาเลย ปัดไปข้างหลังครับ พวกพี่น้องไหม มาเด้อ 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 เฮ็ดเบิ่งจักมื้อละ 50 เทื่อ ถ้าผู้บ่เคยเฮ็ดก็ค่อยๆเฮ็ด บัดนี้มาเบิ่งท่า ท่าไฮไลท์ สำหรับผมนี่ ไหล่ติด มาเฮ็ดท่านี่มันเซา ลองเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นขึ้นมา หลังจากพวกพี่เอิ้นพี่เอิ้นน้อง เอิ้นเงินเอิ้นทองเข้ากระเป๋าท่านี้แล้ว เฮาก็มาเฮ็ด ที่จริงอยากให้หมุนซุมนี้ก่อน หมุนซุม หมุน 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 หมุนครับ หมุน หมุนหน้า หมุนหลัง แล้วก็ขยายปอด ขยายกล้ามเนื้อหน้าอก ขยายท่านี้ ท่านี้ ท่านี้ แล้วก็ท่านี้ ท่านี้ ท่านี้ ดีกว่านั่งโสเหล่กันนี่ เฮ็ดท่านี้ พอได้ท่านี้แล้วก็มา ยื่นมือขึ้นครับ ยื่น ดันฟ้าครับ ดันฟ้าให้มันถึง แล้วก็ดึงหน้าออกมา เสนอหน้าครับ เสนอหน้า เสนอหน้า ดันขึ้น เสนอหน้าครับ เฮ็ดท่านี้แล้ว เอากดนี่ลงหน่อยหนึ่ง กดนี่ลง ดันหน้าขึ้น ดึงข้างลง ดึงข้างลง มันก็มาเอาท่าไหล่ติด ท่าไหล่ติดนี่ เฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง เอา 40 เทื่อก็พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก